รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชิวกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ กับเรื่องราวที่จะทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ แล้ววันนี้เช่นเคยนะคะ ช่วงแรก พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
มะม่วงหอมหวานละมุน ลำไยสดรสฉ่ำ มังคุดสุดกลมกล่อม และราชันแห่งผลไม้ ทุเรียนไทยที่ใครได้ลิ้มลองเพียงสักครั้งจะติดใจจนยากจะลืมเลือน ผลไม้จากประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าอร่อยไร้เทียมทาน แต่ละปีประเทศไทยส่งออกผลไม้นานาชนิดเกือบ สอง ล้านตัน โดยเฉพาะทุเรียนไทยที่มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ครองใจคนทั่วโลก ทำไมผลไม้ไทยถึงได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั่วโลก คำตอบคือคุณภาพที่คุณสามารถสัมผัสถึงความแตกต่างในทุกคำ ซึ่งมาจากความใส่ใจในทุกขั้นตอน เก็บเกี่ยวเมื่อผลผลิตพร้อมเพื่อรสชาติที่ดีที่สุด นำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาช่วยให้ผลผลิตได้คุณภาพมาตรฐานสากล จากสถานการณ์โรคระบาด ประเทศไทยได้ยกระดับการบริหารจัดการด้านสุขอนามัยอย่างครบวงจร เพราะมาตรฐานและความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลไม้ที่ถึงมือคุณนั้น สด สะอาด และปราศจากการปนเปื้อน เกษตรกรไทยและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้รับวัคซีนทั่วหน้า ด้วยมาตรการป้องกันตั้งแต่การเก็บเกี่ยวผลผลิตจากสวนไปจนถึงโรงคัดบรรจุ ฆ่าเชื้อในทุกขั้นตอนก่อนส่งมอบถึงมือคุณ ระบบการตรวจสอบที่เคร่งครัดจากหน่วยงานสาธารณสุข เพราะน้อยกว่านี้เราไม่ยอม เราเชื่อว่าคุณภาพคือผลผลิตจากความรักความใส่ใจ เราปลูกด้วยใจเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนให้คนในครอบครัว คิดถึงผลไม้เปี่ยมคุณภาพ คิดถึงประเทศไทย
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ปัจจุบันเทรนด์รักสุขภาพมาแรงมากเลยนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่าการเลือกรับประทานอาหารก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ โดยเฉพาะข้าว ซึ่งถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยนั่นเองแหละค่ะ และแน่นอนว่าวันนี้เรามีเคล็ดลับการเลือกรับประทานข้าวที่ดี มีคุณค่าทางอาหาร เหมาะกับคนที่รักสุขภาพ และข้าวที่ว่านี้ก็คือข้าวโภชนาการสูงนั่นเองค่ะ หลายท่านสงสัยว่าข้าวโภชนาการสูงคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไร งั้นเรามาทำความรู้จักกับข้าวโภชนาการสูงกันค่ะ ข้าวโภชนาการสูง คือข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน และมีปริมาณสารอาหารสูงกว่าข้าวทั่วไป เมื่อบริโภคเข้าสู่ร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย อีกทั้งยังสามารถลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอาทิเช่น สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง มีธาตุเหล็กธาตุสังกะสี และวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม โอเมก้า สามหกเก้า มีส่วนช่วยการทำงานของอินซูลิน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเป็นต้น ซึ่งข้าวโภชนาการสูงส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มข้าวสี โดยแบ่งตามสีได้สามกลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มข้าวสีครีม มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่น วิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหาร เช่นข้าวสินเหล็ก ข้าวอันฮัมดูลิละ ข้าวหอมมะลิ เป็นต้นสอง ข้าวกลุ่มสีแดง นอกจากมีสารอาหารจำพวกวิตามินแร่ธาตุใยอาหารแล้ว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ เช่น ข้าวมะลิแดง ข้าวสังหยด ข้าวทับทิมชุมแพเป็นต้น และ สาม กลุ่มข้าวสีม่วงดำ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแอนโทไซยานิน แร่ธาตุ และวิตามินต่างๆ เช่น ข้าวเหนียวดำลืมผัว ข้าวมะลินินสุรินทร์ เป็นต้น กรมการข้าวโดยศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงได้ส่งเสริมการผลิตข้าวสังหยดเมืองพัทลุงหรือข้าวสังหยดซึ่งเมืองพัทลุงนิยมปลูกและบริโภคข้าวหนักมากกว่าข้าวเบาคนพัทลุงส่วนมากไม่รับประทานข้าวเบาแต่จะเก็บข้าวเบานี้ไว้ในโอกาสพิเศษข้าวสังหยดเป็นข้าวเจ้าพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์เบาปลูกกันมานานมากกว่าหนึ่งร้อยปีจนได้รับการรับรองข้าวสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ นอกจากนี้ยังถือเป็นข้าวโภชนาการสูงโดยศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงได้ให้ความสำคัญพัฒนาศักยภาพการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและผลักดันให้ผู้บริโภคหันมารับประทานเนื่องจากข้าวสังหยดมีวิตามินสูงประกอบด้วยวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยป้องกันโรคเหน็บชาและโรคอัมพฤกษ์มีสังกะสีสูงให้พลังงานต่ำมีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความชราลดระดับคอเลสเตอรอลลดความเครียดและป้องกันโรคกระดูกเสื่อมกากใยสูงเป็นประโยชน์ในการขับถ่ายรวมไปถึงมีประโยชน์ต่อระบบประสาทและสมองเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยล่ะค่ะ
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
มะม่วงหอมหวานละมุน ลำไยสดรสฉ่ำมังคุดสุดกลมกล่อม และราชันแห่งผลไม้ทุเรียนไทยที่ใครได้ลิ้มลองเพียงสักครั้งจะติดใจจนยากจะลืมเลือน ผลไม้จากประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าอร่อยไร้เทียมทาน แต่ละปีประเทศไทยส่งออกผลไม้นานาชนิดเกือบ สอง ล้านตัน โดยเฉพาะทุเรียนไทยที่มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ครองใจคนทั่วโลก ทำไมผลไม้ไทยถึงได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั่วโลก คำตอบคือคุณภาพที่คุณสามารถสัมผัสถึงความแตกต่างในทุกคำ ซึ่งมาจากความใส่ใจในทุกขั้นตอน เก็บเกี่ยวเมื่อผลผลิตพร้อมเพื่อรสชาติที่ดีที่สุด นำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาช่วยให้ผลผลิตได้คุณภาพมาตรฐานสากล จากสถานการณ์โรคระบาด ประเทศไทยได้ยกระดับการบริหารจัดการด้านสุขอนามัยอย่างครบวงจร เพราะมาตรฐานและความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลไม้ที่ถึงมือคุณนั้น สด สะอาด และปราศจากการปนเปื้อน เกษตรกรไทยและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้รับวัคซีนทั่วหน้า ด้วยมาตรการป้องกันตั้งแต่การเก็บเกี่ยวผลผลิตจากสวนไปจนถึงโรงคัดบรรจุ ฆ่าเชื้อในทุกขั้นตอนก่อนส่งมอบถึงมือคุณ ระบบการตรวจสอบที่เคร่งครัดจากหน่วยงานสาธารณสุข เพราะน้อยกว่านี้เราไม่ยอม เราเชื่อว่าคุณภาพคือผลผลิตจากความรักความใส่ใจ เราปลูกด้วยใจเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนให้คนในครอบครัว คิดถึงผลไม้เปี่ยมคุณภาพ คิดถึงประเทศไทย
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพราะว่าวิถีเกษตรวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดนี้เขามีดีอะไร ช่วงหน้ามาติดตามชมด้วยกันค่ะ